เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า ศรีราชาเขตหก ได้ผู้สมัคร สาว อายุ สามสิบสาม ปี ต้องบอกว่าแสนสวยด้วย นะครับระดับนางงามเลยคือน้องตอกแตก น้องตอกแตกเนี่ยอยู่กับพรรคประชาชน ก่อนหน้าที่จะมาลงสมัคร เป็นผู้ช่วยสสจรัสนะครับ ทำงานให้พรรคประชาชนสนับสนุนอุดมการณ์ ของพรรคประชาชน มาตลอด คนนี้ป๋าทัตการันตีได้เลยว่า ไม่มีแนวโน้มใดๆทั้งสิ้นที่จะเป็นงูเห่า พี่น้องชาวศรีราชา สามารถเข้าไปในคูหา แล้วกาให้น้องตอกแตก ได้อย่างไม่ต้องระแวงสงสัยใดๆทั้งสิ้น น้องมาด้วยอุดมการณ์ อุดมการณ์ที่แน่วแน่ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการจะทำให้ศรีราชาและประเทศไทย เป็นประชาธิปไตย ต้องการที่จะ ทำให้ งบประมาณ ได้ถึง ปากถึงท้องได้เป็นประโยชน์ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสู่ประชาชน ชาวศรีราชา ป๋าทัตขอฝากไว้ ในอ้อมกอดของชาวศรีราชา ไม่ต้องมีความเคลือบแคลงใดๆหรือสงสัยใดๆในตัวน้องตอกแตกทั้งสิ้น ป๋าทัตการันตีงูเห่าสองตัวที่ผ่านมา ป๋าทัตบอกให้ทุกคนเลือกรวมทั้งป๋าทัต ก็ ช่วย รณรงค์หาเสียง ช่วงนั้นน่ะ ชื่องูเห่าตัวแรกเนี่ยป๋าทัตแค่เลือก นะฮะแค่เลือกแล้วก็บอกกับลูกค้าในร้าน <coughs> ช่วงนั้นป๋าทัตยังไม่ได้ทำ TikTok ด้วย นะฮะงูเห่าตัวแรกนะ ไปอยู่กับภูมิใจไทย นะครับ สมัยที่แล้วมาลงเลือกก็แพ้ นะฮะ ตกไปอันดับสี่ สมัยนี้ได้ข่าวว่าจะลงอีกซึ่งงูเห่าตัวแรกกับป๋าทัตอ่ะไม่มีอะไรกินแหนงแข่งใจอะไรกันเพราะว่าป๋าทัตไม่ได้ช่วยเขา หาเสียงอะไรมากมายนะครับเพียงแต่บอกว่าให้เลือกคนของพรรคประชาชนณเวลานั้นเราก็ไม่เคยคุยแม้แต่ประโยคเดียวไม่เคยมีความสนิทสนม นะครับทางด้านจิตใจหรือทางปฏิสัมพันธ์ทางร่างกายทางการพูดคุยไม่เคยมี <coughs> ดังนั้นป๋าทัตจึงไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรกับงูเห่าตัวแรกเท่าไหร่ ส่วนงูเห่าตัวที่สองเนี่ยสสกฤษธรรมชีวานนท์เนี่ย ป๋าทัตมันมันมีความสนิทในระดับหนึ่ง แต่เป็นความสนิทหลังจากเป็นสสแล้วหลังจากที่เราทุ่มเทเลือกช่วยหาเสียง นะครับ ทั้งเลือกและช่วยหาเสียงอย่างทุ่มเทแล้วก็ได้มาชนะ เมียของ สนธยาคุณปลื้มชนะบ้านใหญ่ซึ่งไม่มีใครคิด นะ คนตัวเล็กๆที่มาจากพรรคประชาชนที่ไม่เคยมีใครรู้จักและป๋าทัตก็ไม่เคยรู้จักก่อนหน้าที่จะ มีวันเลือกตั้ง และป๋าทัตก็ยืนยันว่าสสกฤษงูเห่าตัวเนี้ยไม่เคยมาหาป๋าทัตก่อนการเลือกตั้ง ไม่เคยมาเดินแถวละแวกที่ป๋าทัตที่ร้านป๋าทัตอยู่เลย แถวนี้ไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขาแต่เขาไปบอกว่าเขาได้เพราะเดินทุกบ้าน ป๋าทัตขอยืนยันนะครับสสกฤษ ตอนนี้ที่ไปซบอยู่กับ กาธรรมเนี่ย ไม่เคยมาหาป๋าทัตและป๋าทัตเลือกเพราะ คุณใส่สีเสื้อพรรคประชาชน ป๋าทัตถึงเลือกและบอกให้ทุกคนเลือก เพราะเราต้องการความเปลี่ยนแปลงเรารู้ว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่คัดสรรสสที่ ขาวสะอาดไม่มี ประวัติด่างพร้อยเรื่องการโกงกินอย่างน้อยที่สุดก็ยืนยันชัดเจนเพราะยังไม่เคยเป็นรัฐบาล นะ แต่สสกฤษกับแถลงการหลังจากที่ แสดงตัวเป็นงูเห่าว่า ตนเองเดินทุกบ้านแล้วได้คะแนนเสียงมาด้วยตนเอง สิ่งนี้ที่อาจจะทำให้ธรรมนัสหลงเชื่อแล้ว กล้าที่จะส่งลงเขตเดิมเขตหกศรีราชา มาเลยครับ และได้ข่าวแน่นอนแล้วว่าลงแน่นอน ชาวศรีราชาครับช่วยสั่งสอน ช่วยสั่งสอนงูเห่าตัวนี้ซึ่งแสบกว่างูเห่าตัวแรกช่วยสั่งสอนนะครับด้วยการเลือกน้องตอกแตก ว่าที่สส ตอนนี้เป็นว่าเป็นผู้สมัครสสของ เขตหกศรีราชานะครับ ช่วยสั่งสอน งูเห่าตัวเก่าด้วยการเลือกน้องตอกแตกอย่างถล่มทลายป๋าทัตมั่นใจและเชื่อมั่นศรัทธาใน หัวใจในมันสมองในสติปัญญาของชาวศรีราชา ที่ แยกแยะ ผิดแยกแยะถูกออก นะแล้วก็ไม่เคยกลัว ในเรื่องที่พยายามมีคนปล่อยข่าวว่า เลือกไปเดี๋ยวเป็นงูเห่าอีกป๋าทัตการันตีว่าไม่มี นะครับและที่สำคัญก็คือจะเป็นอย่างไรก็ตาม การลงคะแนนเสียงของแต่ละครั้งของชาวศรีราชาและพี่น้อง ด้อมส้มทั้งประเทศที่ลงให้สสพรรคประชาชน เราต้องการลง คะแนนเสียง เพื่อ ประกาศพลัง เพื่อยืนยันพลังของประชาชน เพื่อยืนยันมันสมองสติปัญญาและความต้องการของประชาชน เราต้องการแสดงพลัง จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่นั่นคือเรื่องที่จะ ตามมาอีกทีนึง แต่เราต้องการแสดงพลัง แสดง ให้ผู้มีอำนาจได้รับรู้ว่า พวกมึงจะทำอย่างไรก็ตาม พวกกูก็จะเลือกพรรคประชาชน พวกกูก็จะสนับสนุนสส ผู้แทนของพรรคประชาชน ไม่ว่าใครจะปล่อยข่าวกระแสใดๆก็ตามพวกกูก็จะยืนยัน เลือกสสจากพรรคประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวศรีราชา จะยังคงเลือกสส ผู้แทนตัวแทนจากพรรคประชาชนนั่นคือน้องตอกแตกสวัสดีครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ